พ่อแม่พี่น้อง มาปึงโอ้ยเนาะ
แม่นหยัง ตีเล็กน้อยกันนะบัดนี้นะ
เอาลูกเนี่ย
มาเอาลูกเด้
ตาย
มาเบิ่งพ่อยุทธขั่วหนูค่ะพี่น้องขั่วหนูแซ่บ
ถ้าช่องนี้ของจริงต้องมีเสียงลำโพงห้อง ช่องจริงมันจะมีเสียงนี่ประกอบ
อันนี้สูตรพ่อยุทธพี่น้อง
ๆสูตรพ่อยุทธ อันนี้สูตรพ่อยุทธนะคะ
โอ้ยเนาะมันเป็นพริกแกงเนาะจะสิวางได้เลย
ของเขาก็ใส่เกลือได้เลย
ใส่บ่หลาย
ใส่บ่หลาย
ใส่หมดใส่หมดเพื่อน
ใส่บ่หลาย
เขาบ่สู่เลยเขาว่าของโตแซ่บเขาบ่รับประกัน
กะซีมเบิ่งกันแน่เถอะ
เบิ่งก่อน
ข่อยบ่รับประกันแม้ว่าของเจ้าของสิแซ่บไหม
สวัสดี
สูตรตั้งแต่แรกแล้ว
พี่น้องกองไปไทยอีสานแฟนรายการเป็นหมอเช่นแฟนหมอกองพี่น้องหมอลำขาประจำเรียนเสื้อ
เปิดช่อง
สูตรได้อีกวัน
เปิดช่องนี้ได้เรา10 นาที
อันนี้เขาเรียกว่าขั่วหนูลาวครับ
ขั่วหนูลาว
บ้านเฮา
โอ้ขัวหนูมาจากเวียงจันทน์ติ ว่าขัวหนูแล้ว
เป็นขั่วแบบลาวๆไหมขั่วใส่ปลาร้าไหม ไม่ใส่เราไม่ใส่น้ำมัน
เล่นู่พอหยุดว่าหันพอหมอดเฮ็ดไปแล้ว แดงแก้ไว้ถือแก้หัวหล่อนว่าเพิ่นใส่บักพริกแกงอะ
กับพี่เหรอแม่
เราต้องไป
เดี๋ยวเล่นกับพี่
ของเขาว่าแซ่บ
เล่นกับพี่
เดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปก่อนค่ะ
ของพ่อหมอดแซ่บของพ่อหยุดแซ่บ
ไปแต่พ่อ
โอ้โหแดงแก้ไว้แล้วครับเดี๋ยว
มาพ่ออุ้มมา
สูตรใครก็สูตรใครอ่ะแซ่บ
พ่อพาไปเล่นกับพี่
แต่ว่าแซ่บคนละแบบ
พ่อพาไปเล่นกับพี่ ให้เวียงจันทร์ถือแหวนเวียงไส้
คนละทิศละทาง
ง่ายออกตอกเวียงแอวรถก็สอง
สำหรับคนครับ แล้วว่าเฮ็ดแล้วไผสิกินก็กินไปนะไผบ่กินไปนะ วางแต่ผู้เฮ็ดก็ได้ซิมก็บ่ซิมบ่เลย ไอ้แม่ติ้งมันผู้ซิมนะ
จริงก็ว่ากิน จานนี้ก่อนกินแล้วซีมตัว
แต่ซิมได้อยู่
ก่อนก็บ่ซิมอีกอะ
ซิมได้อยู่
โอ้ยหิวเขาหิวเขา
นั่น นิ้วเขานิ้วเขาบุ้ยจักเย็นหยังดอกไฟข่อย
เรียกว่า เสพกิน
ครัวสองเสี่ยวมาดูกันเลยยายไร ยายไรกินไหมหนูมาซิม
กินกินกินอะไรพี่
นี่ไงกรรมการกำลังมาแล้ว เนี่ยคุณครูอะไรเนี่ย อาจารย์อะไรเนี่ยมาตัดสินเลย
จานตุ้ย
อาจารย์ตุ้ยมาตัดสินเลยใคร
เชลชวนชิม
หมูหนูคือกัน แต่ว่าอันนี้ ซุมือกินสุดพ่อมอดกินสุดปลาอำนาจ มื้อนี้ก็เลยจะคล้องเฮ็ดได้แล้วเอา
วันนี้เรามีรับเชิญ อาจารย์มาตัดสินการชิมนะคะพี่น้อง
อันนี้เป็นขั่วลาวครับ
ขั่วหนูบ่
ขั่วบ่ใส่น้ำมันเนี่ยครับ
ขัวแล้วเล่า
ของพ่อมอดเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาจารย์มาชิม
พอบ่กิน
ยายไล่ไปกินหนูบ่
ไปไหนไปหาพี่หน่อย
โอ้ยอาจารย์ไม่กินหนูพี่น้อง
อาจารย์กินแต่ไอ้หนู
อาจารย์กินแต่ไอ้หนู
บ่กินหนูบ่กินหนูหน้าหนูปลากินแต่หนู
กินแต่น้องหนู
ตามแซ่บ
กินแต่หนุ่มหนู ไปแล้วอาจารย์บ่กินหนูกินแต่น้องหนูว่าซั่นพี่น้อง
บรรพบุรุษอันผ้าเห็นกินบ่ควรตุ่มๆนี่
ของผมก็จะมีน้ำปลาร้าด้วย
ไหนน้ำปลาร้า
กำลังจะไปเอา
พอแล้ว
อันนี้เติมน้ำนะครับพี่น้ำเอ้ยพี่น้องครับเติมน้ำท่วมหัวยันมือนะครับตอนนี้ครับ
ลวงน้ำแต่นอ
มันมีหลวงครับ
ผู้หนึงว่ามีน้ำแต่ผู้หนึงติดลวงน้ำ
นี่ต้องเว่าพระโลไปด้วย
ต้องไปเอาน้ำ
สดอันนึงกับกินตอนอันนึง
อันนี้พอยศว่าเดี๋ยวปลาแดกว่าใส่สองขวดเลยครับ
เรารอเรารอพี่น้องพอหยุดไปลักเปียปลาร้า
เรียกพี่นโมมาเล่น
รอสัก
นู่นนู่นนู่น
ว้ายนี่เพราะวันกันมันหน่อยนี่เด้เป็นผ่านที่นี่
ตัวหนึ่งหู้หู้นี่มาน้ำกันนี่ตัวนี้ คนนั่งอยู่เรียนกับไปหมุนคนเลยขนาดมันต่างคนต่างอันนี้มันบ่น่าจะเป็นอย่างนั้นนี่มา
เอาตัวรอดนะ
ผมนั่งอยู่หันมันหมุนเข้าไปเลย
เอาแต่ผู้ฉันมาหอดที่แหลกมันแลนมากับกับขวางแลนแกล้งหางมาหาไปหยุดเลยสองตัวละ
ลึงคนครับ
อืม
ได้ปลาแดกมาแล้ว
ไม่บอกไม่ใส่หรือว่า
ใส่ครับ
พุ่มใส่เลยหอมห่วยห่วยเลยครับตอนนี้ หอมเข้าไปในกล้องบ่พี่น้องบ่หอม มีซีเหล้าน้ำเนาะพออยู่นี่มาตรฐานเขา
นี่เรียกว่าวัน
ขัวแท้มีซีเหล้าน้ำเลย
นี่ดีผักชีลาวไหม
มันเดียวอุ้ม
นี่ดี
โอ้บักหลายต้นนี้ของเนี่ยหอมหอมหอนเป็นปุ่นนี้จังหวัดยะลาปุ่นนี่ผมใส่ผักชีเหล้าขอแล้ว
เออนั่นเดี๋ยวเอากำ
เออนั่นก็โอ้ยนั่นน่ะแก้ว
เดียวก็พอเออเอานั้นเอาไว้ให้เขามอบ
ภาษาโคราช
แต่ผู้เฒ่าปาดไว้เพิ่นสิเอาไปถ้าไปอันนั้นเนี่ยไปเหน็บขี้ดินเนี่ยห่อใส่ผ้า
ปลูกไม่ติ
เงิน
เขียงมันน้อยพี่น้องยอมเอา
เอ้ยแต่ผักก็มาตรฐานนั่น มันเป็นได้กินนำผักนี่ล่ะจ้ะ คันมีผักชีลาวมีอันนี้มันเป็นได้กินเลย
ไม่หยังเนี่ย
ซอยใส่นำกันแม่
อันนั้นยำบ่ขาดครับ
เอาตับมันแหม
ซ้ำยำยางคันเขาเด้อ
คือเอาตับทิ่มมัน
ตับเบอร์ 10 เหรอ
โอ้ย
ตับเบอร์ 10 เครื่องปะนะ
พี่น้อง ตับปะนะ ตับเพื่อแม่นอันนั้นเบามัน ตับเบา
อันนี้เขาเอิ้นอ่อมมัน
อ่อมมัน ผักหลายเยอะ
เป็นอ่อม
อาจารย์ดมมึงดูเป็นกลิ่นหยัง
หัวลูกจุ่มลงไปใน
มาใส่ แซ่บบ่
มืดตึ๊บ
กินกินกินไอ้ปันปี
เอาอีหลี มาดมกินเบิ่งเพื่อน สูตรเฮาต้องนี่เลย
เอาดม
เนี่ย กินปลาร้ามันมาแล้ว
หอมหอมหอม
เพิ่นว่า
ปลาแดกหอมปลาแดก
เออ
เพิ่นว่าอันผู้เฒ่าเพิ่นว่าอ๋อ อ่อมจ้ำบ่ฮ้อนใส่น้ำหลายเพิ่น
ดังดีสิพาไปอะไรเนี่ย ดม
หยุดเฮ็ดขั่วหนู
เนี่ย มันสิไปใส่เสียเครื่องเทศหลายปะเนี่ย มันสิบ่คาว
มึงจะไปไหนรอดเนี่ย
เลี้ยงใส่น้ำเด้อ
มึงจะไปไหนรอดพะนะ พะเนี่ยรอดกำลังสิไปกลางมอง กูจะไปกลางดางพะนะ ถามคนละเรื่องเนี่ย
โอ้ยเนาะ
จะไปเยี่ยมดาง
มึงจะไปกลางดาง วันนี้เพิ่นได้ลูกเขยคนไทยวะ อันไอ้พาลูกเขยคนไทยไปนาเนาะ ลูกเขยคนไทยแบกบักจกย่างออกก่อนเด้ ไปฮอดกลางทางเพิ่นปวดขี้ เลยไปนั่งขี้สับบักจกไปข้างทางวะ
นั่น
พอเฒ่าย่างนำก้นเห็นบักจก อันเอิ้นคนไทยเขาเอิ้นจอบดีเนาะ พอเฒ่า เอ๊ะ จอบใครวะ จอบใครวะ ลูกเขยแงกมา ไม่ได้จอบใครเลย กูนั่งขี้พะนะ <laughs> พอเฒ่ามาเห็นนี่จอบใคร เอ๊ะ จอบใครวะเนี่ย
ผมชูรสใส่แล้วบ่ เอามานำปลาแดก
หอมแล้ว แซ่บแล้ว
มีแต่สมุนไพรล้วน
พอแล้ว
แซ่บแล้ว
ชิมให้นะ
แซ่บก็แซ่บตัว พอเอาผักลวกยวบลงก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีตัว อีตู่ไทยหรืออีตู่ลาวใส่พอ
ใส่อยู่
แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว
หอมกุ้มเทียบได้ไหม
มึงจะไปไหนรอด จะพยายามใส่
พูดเหรอ หอมฮอดเมี่ยงเชียงใหม่พุ่นนี่บ่นี่ ไอ้ไม่ ไอ้นี่ผักอันนี้แล้ว
ไม่ เดี๋ยวแม่ถ่ายคลิป
จะเสร็จแล้วค่ะ
ก็จะเสร็จแล้ว รอแป๊บ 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 รอแป๊บ
รอแป๊บจักเดียวไปหยัง รอแป๊บก็ได้
รอแป๊บ
พี่รอแป๊บนะครับวันนี้
รออันนั้น
ว่าท่านพ่อเข้าผัวเขาแบกแป๊บไม่นี่ เพิ่นขับแท็กซี่ไปส่งผู้สาวคาราโอเกะ พี่รอแป๊บนะวันนี้
พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ